ผมก็สวัสดีครับผมบอสดีเดย์ครับ
สวัสดีครับ เบสดีเดย์ครับ
วันนี้นะครับผมเอารถวิ่งงานตอนเดียวราคาพิเศษมาฝากพี่ๆนะครับคันนี้นะครับบอกกันเลยว่าพิเศษยังไง
ใช่ ครับ
เดี๋ยวมาดูกันนะครับผม่ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปด้วยเดี๋ยวไปดูกันเลยก่อนอื่นนะครับมาตรวจเช็คห้องเครื่องก่อนเลยจะดูรถต้องเช็คเครื่องใช่ไหมฮะเครื่องคันนี้เป็น
อืม ใช ใช่ครับ
หนึ่งจุดเก้า Blue Power นะครับเป็นเทอร์โบไฟฟ้าตัวนี้เป็นแปรผัน
ใหม่ๆเลย
ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะให้แรงม้าสูงสุดถึง
อืม
หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า
ครับ
และเครื่องก็ยังเล็กภาษีเนี่ยถูกแน่นอนนะครับผมและจัดให้เลยตัวนี้เดิมๆหมดเลยแบต Panasonic นะครับผมจัดให้ใหม่นะตัวนี้ห้องเครื่องไม่มีเยิ้มเลยน้ำมงน้ำมันนะครับ
อืม แบตดี ไม่มี
แห้งสนิทผมว่ามือลูบได้หมดเลยไม่มีน้ำมันติดขึ้นมาเลยนะครับผมเครื่องแห้งสนิทเครื่องไม่มีดังควันไม่มีไหลนะครับผมน้ำมันไม่มีเยิ้ม
ดู ดูได้ครับดูได้ อ่า ครับ
จัดหนักจัดเต็มไปเลยครับผม
เออนี่ครับ ดู ดูชุดน็อตครับ ดูตัวน็อตตัวนี้ครับ นี่ ไม่มีนะครับ ไม่มีขยับแต่ประการใดเลยนะ
ครับ
ไม่มีนะ ดูฝากระโปรง ดูอะไรมีหมด
ใช่ครับสติกเกอร์เดิม
ทุกอย่างสติ๊กเกอร์เดิม
<coughs> ครบเลย
เพจยังอยู่นี่เลย
นี่ nameplate ที่เดิม
นี่เดิมเพจเดิมๆนะ
สวยนะ
ดูสี
เออตะเข็บข้าง
ตะเข็บข้างด้วยอะไรด้วยดู
ใช่
เดิมหมดครับ ไม่มีน็อตขยับแน่นอน
ใช่ครับพี่ นี่ฮะตัวนี้นะครับมาพร้อมเลยและที่สำคัญเราแต่งให้ด้วยนะแต่งนี่ชุดแต่งนะครับพี่เป็ดไปก่อนอ่านี่ฮะชุดแต่งนะครับเราจัดให้เป็นกระจังหน้าตัว
โอเค
X Series นะครับแต่โลโก้เราเป็นสีเงินอยู่นะเพราะว่าผมชอบมันสวย
ใช่ สวยนี่ก็ชอบ
ตัวนี้นะครับเป็นตัว S ใช่ไหมไฟก็เป็น Halogen Multi Reflector นะครับผมสามารถส่องสว่างได้ไกลแล้วก็ยาวนานเลยนะครับแล้วก็ล้อแม็กจัดไปเลยล้อแม็ก
อืม
ที อี สามเจ็ด นะครับผมงานเทียบแท้เลยเป็นสติ๊กเกอร์สองข้างแบบนี้นะครับผมเป็นน็อตไทเทเนียมจัดปลอกกันสั่นตั้งศูนย์ถ่วงล้อมาให้หมดเลยตัวนี้นะครับ
ใช่ ดูสีนะ
สี
สีเดิมๆ ดูครับ มาดูจุดตรงนี้ที่จะต้องมาดูนะครับ
นี่สีเดิม
สีเดิมโรงงานแน่นอน
บางเฉียบอ่ะ
บางเฉียบ ดูครับ โอ้อยู่ครบทุกจุดครับ
นี่
นี่สามแผ่น อยู่
ต้อง
อยู่เหมือนเดิมนะโอเค
งามอ่ะ งามจ้าดนะครับผม
งาม งามจริงดู นี่ครับ ตู้ ตู้ใหม่แน่นอนอ่ะ ดูครับ
อ่า
ตู้ใหม่
มือหนึ่งครับมือหนึ่ง
มือหนึ่งแน่นอนครับ ตู้ใหม่มือหนึ่ง ดู
สี
สีบางเฉียบ ไม่มีชนแน่นอน ไป ดูตู้ต่อครับ นี่ครับ ตู้ใหม่ๆ บุไม้ครับ ใหม่นะ ของใหม่นะ ไม่ใช่ของเก่าทาสีนะครับ เนี่ย ของใหม่ ทุกอย่างใหม่หมดเลย นี่
นี่
อ่า
จัดเต็มฮะตู้เนี่ยสูงสองเมตรสิบและที่สำคัญจดลงเล่มให้แล้วด้วยนะครับผมข้างๆมีซิลิโคนมียางกันกระแทกนะครับแล้วก็ตัวล็อกฝาด้วยเรียบร้อยนะปลอดภัยแน่นอนข้างหลังเนี่ยเป็นไฟเดิมสติกเกอร์
จัดเต็มมาเลย ใช่ถูกไหม ใช่ครับ ครับ ครับ
Liqui Moly มาให้เรียบร้อยขอเช็คสีหน่อยสีบางเฉียบนะครับแล้วล้อข้างหลังนี่พิเศษมาเลยเป็นยางแม็กซิสนะครับผมนี่ตัวตัวห้าเจ็ดเก้าจะเป็นยางบรรทุกนะครับเรารู้กันอยู่แล้วก็ทะผ่าเนี่ยผมชอบอ่ะผมเห็นแม็กน้ำทีไงก็เลยจัดให้เป็นสีเดียวกับทีไปเลยน้ำตาลไม่ไหม้
<laughs> อืม
เสียงกล้องแบบนี้นะครับไม่ต้องสืบมาดูประวัติด้านนี้ฮะ ชวบ ประวัติสวยงามนะครับ รู้ๆกันอยู่เหล็กประกบสามแผ่นยังอยู่ครบครบเดิมๆไม่มีบิดเบี้ยวนะ แล้วก็เม็ดอาร์คไม่มีซ้อนกันเลย ตัวนี้เป็น robot จากโรงงานนะครับ และตัวนี้ที่สำคัญนะ มาดูนี่ฮะ เป็นตัว S ไฟฟ้า ระบบไฟฟ้าหมดเลย ฟึบ
เสียงเสียงเล้าด้วย
เปิดกุญแจมาแบบนี้นะครับ นี่เครื่องเสียงก็ดังมาก่อนเลยนะ เดี๋ยวขอเบาเสียงก่อนนะครับ
อืม
ไมล์ตัวนี้นะ เลขไมล์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมสามารถเอาเลขคัสซีไปตรวจได้เลย เป็นไมล์แค่ เจ็ดหมื่นหนึ่งพัน โลเท่านั้น สุดยอด นี่ฮะ ภายในก็ทรงเดิม ของ Isuzu นะ ทรงนี้ไม่มีเก่านะครับผม เบาะก็เป็นเบาะหนังนะครับ หกสิบ สี่สิบ ปรับพับแยกได้หมดเลย ตัวนี้แอร์เป็นอนาล็อก สวย เกียร์ธรรมดา หก สปีดนะครับ ไม่มีคลอน นี่เข้าชิดทุกเกียร์นะครับ เกียร์ถอยต้องดันหน่อยนะ ชึบ แค่นี้ครับผมใช้งานได้สะดวก เครื่องเสียงวิทยุเดิมโรงงานช่องเก็บของมีมาให้สองชั้นเลย ว้าว book service นี่จบเลยนะ จาก Isuzu เดิมโรงงานแบบนี้นะครับ การันตีได้เลย ตัวนี้ ตัวนี้มีแอร์แบ็กมาด้วยนะ คู่หน้านะครับ ผมจัดให้เลย สวยงามแบบนี้นะครับ ราคาพิเศษปีใหม่
อื้อหือ
พี่เบส โปรดีปีใหม่
ต้องเจอราคานี้เลย
จัดมาให้อีกแล้ว
เออ
เสียงเป็นอะไร
เออเสียงไม่ค่อยดีเท่าไหร่
คันนี้นะครับผมเป็น หนึ่งจุดเก้า Blue Power ทบทวนอีกทีนะ
ครับ
หนึ่งจุดเก้า Blue Power ปี สองพันสิบเก้า นะครับผมเกียร์ธรรมดา หก สปีด เป็นเครื่องยนต์เทอร์โบนะ
ครับ
หนึ่งพันเก้าร้อย เทอร์โบหนึ่งร้อยห้าสิบ
อ่า
แรงม้านะครับ ได้ของทั้งหมดนี่คือล้อแม็กใหม่
ใช่
ยางใหม่กระทะผ่าใหม่
ยางใหม่โต้ อ่า
ยางใหม่อีกหนึ่งคู่ยางบรรทุกนะครับผมแม็กซิสนะ
อ่า
แล้วก็ตู้ใหม่พร้อมลงเล่ม
ครับ อ่า
ราคาคันนี้เบาๆฮะ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน
เท่าไหร่อ่ะ
บาทสี่เก้าเก้า
โอ้โห
พอเลย
อ่า
ตัวนี้ปีสิบเก้าอย่าลืม ไมล์เจ็ดหมื่นหนึ่ง
อืม
สี่เก้าเก้าอ่ะไมล์ไม่ถึงแสน
เจ็ดหมื่น
ไมล์หลักหมื่น
ได้ได้หลักหมื่นถือว่าหลักหมื่นนะเจ็ดเจ็ดหมื่นสุกชาร์จ <laughs> ครับ
โอ้ ถูกจ้าดอ่ะ ถูกจ้าดเลยนะครับผมตัวนี้ไมล์เจ็ดหมื่นหนึ่งก็จัดให้พร้อมใช้ทั้งหมดนี่นะครับในราคานี้ราคาเดียว
ครับผม
และบอกก่อนเลยโปรโมชั่นเดือนนี้พี่เบส
ครับ
ร้อนแรงช่วยดาวช่วยผ่อนลดยอดกู้สูงสุด
ห้าหมื่นบาท
จัดหนักจัดเต็มส่วนใครมีเครดิตดีอยากได้รับมอเตอร์ไซค์หรือลุ้นรับทองกลับบ้านเนี่ยบอกได้เลย
ใช่ครับ ใช่หรือ เงินสดอีกอย่างหนึ่งครับ ขับรถไปไม่ต้องเติมแล้วครับออกจากนี่เติมให้เต็มถังเลยครับ
ถูกต้องถูกต้องนะครับผมเติมมันจัดให้เลยแล้วก็เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องของเหลวให้ด้วยนะที่สำคัญของเรานะครับเพราะว่าก่อนเดินทางต้องตรวจสภาพรถใช่ไหม
สบายสบายเลย อ่า ใช่ ใช่ ใช่ครับ
เราออกจากเราไปคล้ายๆป้ายแดงเลยเพราะว่าเราเปลี่ยนถ่ายให้หมดเลย
ใช่ สวิต
ลูกค้าเนี่ยเช็คระยะตามจริงได้เลยนะครับสวยงามแบบนี้นะการันตีให้เลยที่รถดีเดย์นะครับอยู่ตรงข้ามไปรษณีย์มีนบุรี
ได้ สวิตให้พร้อม ครับผม ใช่ครับ
ใครมีเอกสารเนี่ยพร้อมแล้วเข้ามาจัดได้เลยนะใครดูอยู่นะครับแล้วแบบอยากเข้ามาเข้ามาได้เลย
แล้ว ใช่เข้ามาเลยใช่
นะครับใครดูอยู่แล้วไม่สะดวกมาอยู่ต่างจังหวัด
เรามีไฟแนนซ์ ไปจัดถึงที่เลยฟรีนะส่งรถให้ถึงที่ก็ฟรีเหมือนกันครับ
อื ม ต้องนะครับถูกต้องเลยนะครับผมจัดหนักจัดเต็มกันไปนะใครดูอยู่ก็ทัสเซียนนะเข้ามาได้
อ่า ครับ
นะครับผม
จะเซียนเลย
เซียนเลยเพราะว่าร้านเราเปิดทุกวันไงพี่เบส
อ๋อครับ ครับประมาณนั้น
โอเควันนี้เราสองคนประมาณนี้นะครับแจกหนักแจกโปรกันไปโปรดีปีใหม่นี้ใครสนใจลืม
ครับ
add ไลน์มาที่ข้างล่างนี้เลยครับแล้วก็โทรมาที่ศูนย์ หก สาม สอง เก้า แปด ศูนย์ สี่ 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 เราสองคนขอตัว
จอตัวรา
ลากันไปก่อนนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเราไว้ด้วยนะครับวันนี้สวัสดีครับ